เสียงฝนโปรยลงมาช้าๆบนถนนกรุงเทพที่เต็มไปด้วยเสียงฮือฮา ภาพผู้คนกว่าร้อยคนยืนประท้วงอยู่หน้าสำนักงานใหญ่ของโซนี่ประเทศไทย พวกเขาตะโกนเรียกร้องความยุติธรรมถือป้ายที่มีคำว่าเราถูกทอดทิ้ง โซนี่ไม่เห็นค่าของคนไทย แต่ท่ามกลางเสียงโกลาหลนั้น มีชายคนหนึ่งที่ยืนเงียบ ไม่มีป้ายไม่มีเสียงโวยวาย มีเพียงดอกไม้ในมือ และสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ชื่อของเขาคือที อดีตพนักงานฝ่ายซ่อมเครื่องเสียง ชายที่ครั้งหนึ่งเคยถูกให้ออกจากงานเหมือนคนอื่นๆ แต่สิ่งที่เขาทำหลังจากนั้น กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด ขณะที่ผู้ประท้วงเริ่มก่อเสียงดัง ทีค่อยๆเดินเข้าไปข้างใน ยื่นดอกไม้ให้กับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง พร้อมกล่าวเบาๆว่า ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่ผมได้รับ แม้มันจะจบไปแล้วก็ตาม เจ้าหน้าที่คนนั้นนิ่ง ก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงสั่น คุณไม่โกรธเหรอครับ ทียิ้มบางๆ ผมเคยโกรธครับแต่สุดท้ายผมก็ได้เข้าใจ ว่าทุกการสูญเสียมันคือบทเรียนที่ให้เราก้าวไปข้างหน้า ภาพนั้นถูกถ่ายโดยนักข่าวต่างประเทศที่บังเอิญอยู่ตรงนั้น และภายในไม่กี่ชั่วโมงภาพชายถือดอกไม้ท่ามกลางผู้ประท้วง กลายเป็นไวรัลระดับโลก ต่างชาติเรียกเขาว่า The Grateful Disciple หรือศิษย์ผู้กตัญญู ในขณะที่สื่อไทยเริ่มตั้งคำถามว่า ชายคนนี้เป็นใคร และเหตุใดเขาถึงเลือกขอบคุณแทนที่จะโกรธแค้น ย้อนกลับไปหลายปีก่อน ทีเป็นเด็กต่างจังหวัดที่หลงใหลในเสียงเพลง เขามีความฝันจะได้ทำงานกับแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลก วันที่เขาได้รับจดหมายตอบรับจากโซนี่ เขาก้มกราบแม่ทั้งน้ำตา แม่ครับ ผมจะได้สร้างอนาคตแล้ว เขาทำงานหนักทุกวัน ซ่อมเครื่องเสียงจนมือแตก แต่เขากลับรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เห็นลูกค้ากลับมาด้วยรอยยิ้ม เขาบอกตัวเองเสมอ ผมไม่ได้ซ่อมเครื่อง ผมซ่อมความสุขของคน จนกระทั่งวันหนึ่ง วิกฤตเศรษฐกิจทำให้บริษัทต้องลดพนักงาน ชื่อของที อยู่ในรายชื่อชุดแรก เขายืนเงียบอยู่หน้าตึก มองกล่องของใช้ในมือ แล้วหันกลับไปมองโลโก้โซนี่เป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณนะ ที่ให้ผมได้เรียนรู้การเริ่มต้นชีวิตจริงๆ หลังจากนั้น ทีกลับไปเปิดร้านซ่อมเล็กๆในตลาดบ้านเกิด เขาใช้ความรู้จากบริษัทใหญ่มาช่วยชาวบ้านซ่อมของราคาถูก ไม่คิดค่าแรงกับคนแก่ และมักสอนเด็กๆในหมู่บ้านให้รู้จักอาชีพซ่อมเครื่อง เขากลายเป็นที่รักของคนในชุมชน แต่ในโลกออนไลน์ ไม่มีใครรู้ว่าอดีตของเขาเคยเชื่อมโยงกับโซนี่มาก่อน จนวันหนึ่ง ข่าวการประท้วงของอดีตพนักงานโซนี่แพร่สะพัด ทีนั่งฟังอยู่หน้าวิทยุเก่าๆที่เขาซ่อมเอง เสียงคนตะโกนดังขึ้นในรายการข่าว เขานั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะยกดอกไม้ดอกหนึ่งขึ้นมา บางที ถึงเวลาที่ผมต้องไปขอบคุณเขาด้วยตัวเองแล้ว นั่นคือเหตุผลที่วันนั้น เขาไปยืนหน้าสำนักงานใหญ่ โดยไม่ถือป้ายประท้วง แต่ถือดอกไม้เพียงดอกเดียว และหลังจากภาพนั้นถูกแชร์ไปทั่วโลก มีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้น หลังจากภาพชายถือดอกไม้กลางผู้ประท้วงถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก สื่อต่างประเทศเริ่มตีข่าวเรื่องราวของที เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกตัญญูในยุคที่เต็มไปด้วยความโกรธ รายการโทรทัศน์ในญี่ปุ่นถึงกับพูดว่า ในขณะที่คนส่วนใหญ่เลือกจะต่อสู้ด้วยความโกรธ ชายคนนี้กลับสู้ด้วยความขอบคุณ ไม่กี่วันต่อมา โทรศัพท์ในร้านซ่อมเครื่องเสียงของทีดังขึ้น ปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ สวัสดีครับนี่คือฝ่ายตัวแทนจากโซนี่ประเทศญี่ปุ่น เราขออนุญาตเชิญคุณทีเดินทางไปโตเกียวเพื่อพูดคุยเป็นการส่วนตัว ทีเงียบไปครู่หนึ่ง หัวใจเขาเต้นแรงอย่างไม่เข้าใจ ผมเหรอครับ ทำไมต้องเป็นผม เสียงปลายสายตอบกลับเบาๆ เพราะคุณได้เตือนเราด้วยการกระทำว่าความกตัญญูสำคัญกว่าความแค้น หลายสัปดาห์ต่อมา ทีเดินทางไปญี่ปุ่นด้วยชุดเรียบง่าย เขาก้มศีรษะให้กับผู้บริหารระดับสูงของโซนี่ ห้องประชุมเงียบสงัดก่อนชายชาวญี่ปุ่นวัยกลางคนพูดขึ้นว่า ขอบคุณที่คุณไม่เลือกเกลียดเรา คุณเตือนให้เราจำได้ว่าบริษัทที่ยิ่งใหญ่ ต้องไม่ลืมความเป็นมนุษย์ วันนั้นโซนี่ประกาศโครงการใหม่ในประเทศไทย โครงการฟื้นฟูทักษะช่างซ่อมอุปกรณ์เสียง โดยมีทีเป็นที่ปรึกษาโครงการคนแรก เขากลับมาประเทศไทยพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมาย ไม่ใช่เพราะเขาได้ชื่อเสียง แต่เพราะเขาได้เห็นสิ่งเล็กๆ กลับมาเปลี่ยนโลกจริงๆ หลายเดือนผ่านไป ร้านเล็กๆของทีมีเด็กๆแวะมาทุกวัน เขาสอนพวกเขาด้วยความอดทน บอกให้ทุกคนจำไว้เสมอ เสียงที่ดีที่สุด ไม่ใช่เสียงจากลำโพง แต่มันคือเสียงจากหัวใจของคนที่ยังเชื่อในความดี คืนหนึ่งเขาเปิดวิทยุเครื่องเก่า เสียงผู้ประกาศข่าวพูดว่า เรื่องราวของชายไทยผู้ถือดอกไม้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการสันติภาพในกว่า 12 ประเทศทั่วโลก ทียิ้มบางๆ น้ำตาไหลลงบนแก้มช้าๆ เขาไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนโลก เขาแค่ทำในสิ่งที่หัวใจบอกให้ทำ โลกกลับเปลี่ยนเพราะหัวใจของเขา เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นดอกไม้จางๆลอยมาในอากาศ ที่หลับตา และกระซิบเบาๆกับตัวเองว่า บางครั้ง ความขอบคุณเพียงคำเดียวก็เปลี่ยนโชคชะตาทั้งประเทศได้ รุ่งเช้าของวันต่อมา แสงอาทิตย์ส่องผ่านม่านบางๆเข้ามาในร้านซ่อมเครื่องเล็กๆ เสียงจิ้งหรีดสุดท้ายค่อยๆเงียบลง แทนที่ด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆที่มารอเรียนกับครูที วันนี้เราจะซ่อมลำโพงเก่าของยายคำกันนะ ทีพูดพลางยิ้มเด็กๆตอบรับพร้อมเสียงหัวเราะสดใส เขาสอนอย่างใจเย็น ให้ทุกคนรู้ว่าการซ่อมของเก่าไม่ใช่แค่ทำให้มันกลับมาใช้ได้ แต่คือการให้คุณค่ากับสิ่งที่ใครบางคนเคยรัก จำไว้นะเด็กๆ เขาพูดพร้อมจับไขควงเบาๆ ทุกสิ่งที่ดูพัง ถ้าเรายังเชื่อว่ามันซ่อมได้มันก็ยังมีค่า เสียงหนึ่งดังขึ้นจากหน้าประตูร้าน คุณทีครับ ชายวัยกลางคนในชุดสูทเรียบๆเดินเข้ามา เขาถือกล่องเล็กๆที่มีโลโก้โซนี่บนฝากล่อง ทางสำนักงานใหญ่ฝากของขวัญเล็กๆมาให้ครับ ทีรับไว้ด้วยความงุนงง เปิดออกมา ภายในคือเครื่องเล่นเสียงรุ่นพิเศษ ที่มีชื่อของเขาสลักอยู่ พร้อมจดหมายเขียนด้วยลายมือภาษาญี่ปุ่นแปลเป็นไทยว่า เสียงที่คุณส่งออกมา ไม่ใช่จากเครื่องเสียง แต่จากหัวใจที่ซื่อตรงและเปี่ยมด้วยความกตัญญู ขอบคุณที่เตือนเราให้จำได้ว่าเทคโนโลยีไม่มีค่าหากไร้ความอบอุ่นของมนุษย์ ที่อ่านจบน้ำตาเอ่อเต็มดวงตา เด็กๆมองเขาด้วยความสงสัย ครูร้องไห้ทำไมครับ ที่หัวเราะเบาๆ เพราะบางที ความดีมันมีเสียงที่ดังกว่าเพลงใดๆในโลก ภาพนั้นถูกแชร์อีกครั้ง ชายคนเดิมคนที่เคยถือดอกไม้กลางฝูงชน วันนี้เขายังถือดอกไม้อยู่ในมือ แต่คราวนี้ไม่ได้ถือเพื่อขอบคุณบริษัทใด แต่เพื่อสอนเด็กๆให้รู้ว่า คนเราสามารถเปลี่ยนโลกได้ ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมหมดศรัทธา แสงอาทิตย์ยามบ่ายส่องเข้ามา สะท้อนแสงกับเครื่องเสียงรุ่นเก่าที่เขาซ่อมจนกลับมาส่องประกาย เขาหันมามองเด็กๆที่กำลังหัวเราะ แล้วยิ้มอย่างสงบ โลกนี้อาจมีคนมากมายที่ตะโกนด้วยความโกรธ แต่ถ้าเรายังกล้าขอบคุณแม้ในวันที่เจ็บปวด เราจะไม่แพ้ใครเลย ค่ำนั้น ฝนตกอีกครั้ง เม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสีร้านซ่อมของที เสียงหยดน้ำดังเป็นจังหวะเหมือนเสียงดนตรีจากฟ้า เขานั่งอยู่หน้าร้านมองถนนที่สะท้อนแสงไฟจากรถที่วิ่งผ่าน ข้างตัวมีเครื่องเล่นเสียงที่โซนี่มอบให้ มันเปิดเพลงเบาๆ เพลงเก่าที่เขาเคยฟังตอนเป็นเด็กกับแม่ เสียงนั้นอบอุ่นเหมือนอ้อมแขนของความทรงจำ ทียิ้มทั้งน้ำตา เพราะทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงเพลงนี้ เขาจะนึกถึงคำพูดของแม่ในวันที่เขายังเล็ก ลูก อย่าลืมว่าความดีไม่ต้องดัง ขอแค่ดังในใจเรา ก็พอละ เขาหลับตาปล่อยให้ความทรงจำไหลกลับมา ภาพเด็กชายในบ้านไม้หลังเก่า ที่นั่งซ่อมวิทยุด้วยมือเปื้อนฝุ่น แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และภาพของวันนี้ ที่เด็กๆในหมู่บ้านกำลังเรียนรู้จากเขา กลายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนระหว่างอดีตกับปัจจุบัน แม่ครับ ผมเข้าใจแล้ว เขาพูดเบาๆเหมือนสนทนากับฟ้า ทันใดนั้นเสียงฝนเริ่มซาลง สายรุ้งบางๆปรากฏบนท้องฟ้ายามค่ำ สะท้อนแสงจากไฟถนนเป็นสีทองอ่อนๆ ทีมองขึ้นไปพลางยิ้ม ในแววตาเต็มไปด้วยความสงบ ราวกับว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบของใครบางคน เสียงที่บอกว่า เจ้าทำได้ดีแล้ว วันรุ่งขึ้น สื่อทั่วโลกเผยแพร่ข่าวว่า โซนี่ตั้งชื่อโครงการระดับโลกใหม่ว่าโปรเจกต์ทีเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูอาชีพ และการศึกษาด้านเทคโนโลยีในประเทศกำลังพัฒนา ไม่มีใครรู้ว่าทีได้รับส่วนแบ่งอะไรจากโครงการนั้นหรือไม่ แต่ทุกคนรู้ว่าเขาไม่เคยพูดถึงชื่อของตัวเองเลย ในทุกการสัมภาษณ์ เขามักพูดเพียงประโยคเดียว ผมไม่ได้อยากเป็นฮีโร่ ผมแค่ไม่อยากลืมว่าผมเป็นมนุษย์ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกจดจำเขา ไม่ใช่ในฐานะผู้ประท้วง แต่ในฐานะคนธรรมดาที่เลือกขอบคุณในวันที่ไม่มีใครอยากขอบคุณ เสียงเพลงจากเครื่องเล่นโซนี่เครื่องเดิมยังดังอยู่ในร้าน กล่องเครื่องมือถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย กลิ่นฝุ่นโลหะและน้ำมันเครื่องยังคงเดิม แต่ในใจของที มีบางสิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล เขายกกล่องดอกไม้ขึ้นวางบนโต๊ะ แล้วเขียนป้ายเล็กๆแปะไว้ข้างๆ ขอบคุณทุกวันที่ชีวิตยังให้โอกาสผมซ่อมสิ่งที่แตกสลาย และใต้ป้ายนั้น มีลายเซ็นเล็กๆว่าที หลายเดือนต่อมา ชื่อของทีค่อยๆเงียบหายไปจากหน้าข่าว แต่ในโลกแห่งความจริง เรื่องราวของเขากลับเริ่มเบ่งบานในที่ที่ไม่มีใครสังเกต มีจดหมายจากต่างประเทศถูกส่งมาถึงร้านซ่อมเล็กๆแห่งนั้น บางฉบับมาจากเด็กนักเรียนในญี่ปุ่น บางฉบับจากนักศึกษาที่เคยหมดหวังในชีวิต ทุกฉบับมีข้อความคล้ายกันว่า ขอบคุณที่ทำให้ผมเชื่ออีกครั้ง ว่าความดีไม่สูญหาย ที่อ่านจดหมายพวกนั้นทุกคืน เขาไม่ตอบกลับทุกฉบับ แต่เขาจะวางไว้ในกล่องไม้ใบหนึ่งที่แม่เคยใช้เก็บจดหมายรักของพ่อ บนกล่องนั้นเขาเขียนคำสั้นๆว่าเสียงแห่งศรัทธา จนวันหนึ่งมีจดหมายฉบับหนึ่งแตกต่างจากทุกฉบับ มันเขียนด้วยลายมือที่สั่น และมีกลิ่นน้ำมันเครื่องจางๆ ถึงคุณที ผมเป็นหนึ่งในคนที่เคยยืนถือป้ายประท้วงข้างๆคุณวันนั้น ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่โกรธ แต่หลังจากเห็นสิ่งที่คุณทำผมกลับรู้สึกอายที่เคยตะโกนใส่คุณ วันนี้ผมเปิดร้านซ่อมเล็กๆเหมือนคุณ ผมสอนเด็กในชุมชนเหมือนกัน ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณที่ไม่ตอบโต้ผมในวันนั้น ที่วางจดหมายลงอย่างแผ่วเบา รอยยิ้มของเขาปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ โลกมันไม่ต้องการคนสมบูรณ์แบบหรอก เขาพูดกับตัวเองเบาๆ มันแค่ต้องการคนจริงใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อความเกลียด คืนนั้นลมเย็นพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงนาฬิกาเก่าดังติ๊กตอก เครื่องเล่นโซนี่ค่อยๆเปิดเพลงขึ้นมาเองราวกับรู้ใจเจ้าของ เพลงนั้นชื่อฮิคอริแปลว่าแสง ทีนั่งฟัง มือข้างหนึ่งลูบไปบนโลหะเย็นของเครื่องเสียง อีกข้างหนึ่งกุมกล่องจดหมายแน่น เขามองขึ้นไปบนเพดานไม้เก่า แล้วพูดกับฟ้าด้วยน้ำเสียงมั่นคง บางที แสงไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ แต่มาจากหัวใจของคนที่ไม่ยอมดับ เวลาผ่านไปหลายปี ร้านซ่อมเล็กๆ แห่งนี้กลายเป็นศูนย์สอนอาชีพชุมชน เด็กๆรุ่นใหม่หลายคนจบไปเปิดร้านซ่อมของตัวเอง ทุกคนต่างบอกว่า ผมได้แรงบันดาลใจจากชายคนหนึ่ง ที่ถือดอกไม้กลางพายุ และในทุกครั้งที่มีคนถามว่าเขายังอยู่ไหม คนในหมู่บ้านมักตอบพร้อมรอยยิ้ม อยู่สิ อยู่ในเสียงลำโพงทุกตัวที่ยังส่งเสียงด้วยหัวใจ หลายปีต่อมา โลกเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่ใครคาดคิด เทคโนโลยีกลืนกินความอบอุ่นของมนุษย์มากขึ้นทุกวัน แต่ในหมู่บ้านเล็กๆทางเหนือ เสียงหัวเราะของเด็กๆยังคงดังก้องจากร้านซ่อมเครื่องเก่าๆหลังเดิม ศูนย์ฝึกอาชีพที ป้ายไม้เก่าที่จารด้วยลายมือยังคงแขวนอยู่หน้าร้าน แม้ตัวอักษรจะเริ่มลอก แต่มันยังคงส่องแสงทุกครั้งที่แสงแดดส่องกระทบ วันนั้นมีทีมงานสารคดีจากต่างประเทศเดินทางมาที่หมู่บ้าน พวกเขาบอกว่าอยากถ่ายทำเรื่องราวของชายผู้ซ่อมโลกด้วยหัวใจ ที่หัวเราะเบาๆ ผมไม่ได้ซ่อมโลกหรอกครับ ผมแค่ซ่อมสิ่งเล็กๆรอบตัว ทีละอย่าง กล้องเริ่มบันทึกภาพ เด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังต่อสายลำโพงผิดขั้ว เสียงแตกดังป๊อก แล้วเครื่องดับ เด็กคนนั้นตกใจจนแทบร้องไห้ ทีเดินเข้ามาย่อตัวลงแล้วพูดเบาๆ เห็นไหม มันไม่ได้พังหรอก แค่ยังไม่เข้าใจวิธีทำงานของมัน เขายิ้มแล้วค่อยๆสอนใหม่ จนเสียงเพลงเบาๆกลับมาดังอีกครั้ง ผู้กำกับสารคดีพูดกับทีมเบาๆ เขาไม่ได้แค่สอนซ่อมเครื่องเสียง เขากำลังซ่อมหัวใจเด็กคนหนึ่ง หลายเดือนต่อมา เมื่อสารคดีออกอากาศ ทั่วโลกต่างหลั่งน้ำตาเมื่อเห็นชายไทยคนหนึ่ง ที่เคยถือดอกไม้กลางกลุ่มผู้ประท้วง วันนี้เขายังถือดอกไม้ดอกเดิมในแจกันหน้าร้าน เหี่ยวไปบ้างตามกาลเวลา แต่ยังอยู่ตรงนั้น เหมือนความหวังที่ไม่เคยตาย หลังรายการออกอากาศ มีจดหมายจากเด็กสาวในบราซิลส่งมาถึง ฉันเคยคิดว่าความกตัญญูเป็นแค่คำพูดสวยๆ แต่ตอนนี้ฉันอยากขอบคุณแม่ของฉัน เพราะฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่ลืมขอบคุณแม้ในวันที่เขาเจ็บที่สุด ที่อ่านข้อความนั้นช้าๆ แล้วเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงเย็นของยามเย็นกระทบกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่น แต่รอยยิ้มของเขายังเหมือนเดิม เขากระซิบเบาๆกับตัวเอง ถ้าความดีเป็นเสียงเพลง ผมคงอยากให้มันเล่นต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าผมจะอยู่หรือไม่ก็ตาม ลมเย็นพัดผ่านดอกไม้ในแจกันไหวเบาๆ กล่องจดหมายที่เขาเคยเก็บไว้เต็มจนล้น แต่ทีก็ยังคงเปิดอ่านมันทุกคืน เพราะในทุกข้อความนั้น มีเสียงแห่งความหวังที่ยังไม่จางหาย และในคืนนั้น เมื่อแสงดาวเริ่มปรากฏบนท้องฟ้า เสียงหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้นจากเครื่องเล่นเก่า ขอบคุณนะครับ ที่ยังเชื่อในความดี ทียิ้มแล้วหลับตาช้าๆ รุ่งเช้าที่อากาศเย็นจัด หมอกหนาล้อมรอบบ้านไม้หลังเล็กของที เสียงไก่ขันแว่วดังมาจากไกลๆ เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มเดินเข้ามาที่ร้าน แต่วันนี้ ร้านกลับยังไม่เปิดเหมือนทุกวัน ประตูไม้ปิดสนิท มีเพียงเสียงเพลงเบาๆลอดออกมาจากข้างใน เสียงนั้นคุ้นเคย เพลงฮิคอรีเพลงโปรดของเขา เด็กชายคนหนึ่งเคาะประตูเบาๆ ครูทีครับ วันนี้เราจะเรียนกันไหม ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงสายลมที่พัดกลิ่นดอกไม้แห้งจากในร้านออกมา เมื่อชาวบ้านเปิดประตูเข้าไป พวกเขาเห็นทีนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ ข้างหน้าเป็นเครื่องเล่นโซนี่ที่ยังเปิดอยู่ บนตักของเขามีกล่องจดหมายเก่า เต็มไปด้วยข้อความจากทั่วโลก เขาดูเหมือนกำลังหลับ รอยยิ้มบางๆยังแต้มอยู่ที่มุมปาก มือข้างหนึ่งจับดอกไม้แห้งไว้แน่น ไม่มีใครร้องไห้ในตอนนั้น ทุกคนแค่ยืนนิ่ง เพราะรู้ดีว่าชายคนนี้ไม่ได้จากไป เขาเพียงแค่กลับบ้าน ข่าวการจากไปของทีแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว สื่อทั่วโลกต่างเขียนบทความไว้อาลัย บางคนบอกว่าเขาคือคนธรรมดาที่สร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยหัวใจ บางคนบอกว่าเขาคือเสียงของความกตัญญูในยุคที่โลกลืมคำขอบคุณ แต่ในหมู่บ้านเล็กๆนั้น ไม่มีใครเรียกเขาว่าฮีโร่ ทุกคนยังเรียกเขาเหมือนเดิม ครูที วันฌาปนกิจ เด็กๆนำเครื่องเล่นเสียงมาตั้งไว้ข้างโลง เปิดเพลงฮิคอรีให้ดังไปทั่วลานวัด เสียงเพลงนั้นลอยท่ามกลางสายลม เหมือนกับว่าเขายังอยู่ตรงนี้ และทันทีที่เพลงจบ เด็กชายคนหนึ่งเดินขึ้นมาข้างหน้า พูดเสียงสั่นว่า ครูเคยบอกว่า ความดีไม่ต้องดังแค่ดังในใจเราก็พอ วันนี้ ผมได้ยินเสียงนั้นแล้วครับ ทั้งลานวัดเงียบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ ดอกไม้ที่ทีเคยถือปลิวลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ราวกับกำลังเดินทางกลับสู่แสงแห่งความสงบ หลายเดือนต่อมา หน้าร้านเดิมถูกเปิดอีกครั้ง โดยเด็กๆรุ่นที่ทีเคยสอน พวกเขาเปลี่ยนชื่อร้านใหม่ว่า เสียงแห่งความกตัญญู บนผนังมีรูปถ่ายเก่าของทียิ้มอยู่ และข้างใต้ภาพนั้น มีประโยคหนึ่งถูกเขียนไว้ด้วยลายมือของเขาเอง จงขอบคุณ แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเรา เพราะเสียงของหัวใจจะไม่มีวันดับไปตามกาลเวลา และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ฝนตก เสียงเครื่องเล่นเก่าในร้านนั้น จะเปิดเพลงฮิคอรี โดยไม่มีใครแตะปุ่มใด ๆ เลย บางคนว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่คนในหมู่บ้านเชื่อว่า ครูที กลับมาฟังเพลงอยู่ด้วยกันทุกครั้งที่ฝนตก หลายปีผ่านไป โลกหมุนไปอย่างรวดเร็วอีกครั้ง ชื่อของครูทีค่อยๆ กลายเป็นตำนานที่คนรุ่นใหม่ได้ยินจากเรื่องเล่า แต่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้น เรื่องราวของเขาไม่เคยจาง เด็กๆรุ่นใหม่ยังคงเดินเข้ามาเรียนรู้ที่ร้านเสียงแห่งความกตัญญู โต๊ะไม้ตัวเดิมที่ทีเคยนั่งสอน ยังอยู่ตรงมุมเดิมมีรอยขีดเขียนจากมือเด็กๆรุ่นก่อนๆ และเหนือโต๊ะนั้น มีเครื่องเล่นเสียงเก่าที่โซนี่มอบให้วางอยู่เงียบๆ ทุกคนเรียกมันว่าหัวใจของครู วันหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งเดินทางมาที่หมู่บ้าน เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนและถือกล้องถ่ายรูป เธอแนะนำตัวว่าเป็นผู้สื่อข่าวจากญี่ปุ่น เธอบอกว่าเธอคือหลานของชายผู้บริหารโซนี่ที่เคยพบทีในวันนั้นที่โตเกียว ปู่ของฉันเคยเล่าให้ฟัง ว่าเขาเคยเจอชายไทยคนหนึ่งที่ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดว่า ผมขอบคุณ ที่ยังให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของความฝันนี้ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธอมายืนตรงหน้าร้าน มองเห็นภาพของทีที่แขวนอยู่บนผนัง และค่อยๆยกมือไหว้ เด็กในหมู่บ้านหลายคนออกมาต้อนรับ หญิงสาวคนนั้นยิ้ม ฉันมาที่นี่ เพื่อจะบอกว่าตอนนี้โซนี่ตั้งมูลนิธิ ชื่อทีฟาวเดชั่นแล้วค่ะ เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่อยากเรียนรู้เทคโนโลยีทั่วโลก เด็กคนหนึ่งยกมือถามด้วยความสงสัย แล้วทำไมต้องตั้งชื่อตามครูทีล่ะครับ หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆ เพราะคนที่สอนโลกให้รู้ว่าเทคโนโลยีไม่สำคัญเท่าหัวใจมนุษย์ มีเพียงเขาคนเดียว ทุกคนเงียบ หญิงสาวเดินไปที่มุมร้านวางดอกไม้ช่อเล็กๆไว้ข้างเครื่องเล่นเสียงเก่า แล้วเธอกดปุ่มเพลย์ทันใดนั้น เสียงเพลงฮิคอรีดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีเสียงอื่นซ้อนอยู่เบาๆ เป็นเสียงผู้ชายพูดว่า ขอบคุณ ที่ยังสานต่อเสียงนี้ให้ก้องไปถึงอนาคต หญิงสาวน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เด็กๆต่างหันมามองหน้ากันอย่างตกใจ เพราะไม่มีใครเคยอัดเสียงนั้นไว้ในเครื่องเล่นมาก่อน เสียงเพลงยังคงดังต่อไป อบอุ่น และเต็มไปด้วยชีวิต หญิงสาวเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆฝนลอยผ่านอย่างช้าๆ สายรุ้งบางๆปรากฏขึ้นตรงขอบฟ้าเหนือร้าน เธอพูดเบาๆราวกับตอบกลับเสียงนั้น ค่ะ เราจะสานต่อให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เพราะแสงแห่งความกตัญญูไม่ควรดับไป และนับจากวันนั้น ทุกปีในวันที่ฝนแรกของฤดูตกลงมา เสียงเพลงฮิคอรีจะดังขึ้นเองจากเครื่องเล่นในร้าน ราวกับใครบางคน กลับมาทักทายโลกอีกครั้ง เด็กๆรุ่นใหม่เรียกเหตุการณ์นั้นว่า วันแห่งแสงของครูที และในทุกปี ผู้คนจากทั่วโลกจะเดินทางมาที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ เพื่อฟังเสียงเพลงนั้น เสียงของชายคนหนึ่งที่สอนโลกด้วยคำง่ายๆเพียงคำเดียว ขอบคุณ เสียงเพลงฮิคอรียังคงลอยอยู่ในอากาศอย่างนุ่มนวล แสงอาทิตย์ส่องผ่านม่านฝนสาดลงบนผืนน้ำที่ระยิบระยับราวกับโลกกำลังยิ้ม เวลาผ่านไปอีกหลายสิบปี ร้านเสียงแห่งความกตัญญูได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่เด็กๆดูแลกันเอง ภายในมีภาพถ่ายของครูทีกับเด็กๆรุ่นเก่า มีจดหมายขอบคุณจากผู้คนทั่วโลกที่เคยได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเขา ตรงกลางร้านมีตู้กระจกใส ภายในวางเครื่องเล่นเสียงเก่าเครื่องเดิม พร้อมแผ่นเสียงที่มีป้ายเขียนด้วยลายมือเก่าจางๆว่าสำหรับคนรุ่นหลังที่ยังเชื่อในความดี ทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นเดินทางมาฟังเสียงเพลงนั้น พวกเขาจะหลับตาและบอกว่า มันไม่ใช่แค่เสียงดนตรี แต่มันคือเสียงของหัวใจมนุษย์ วันหนึ่งเด็กหญิงตัวเล็กๆ ชื่อมีนายืนมองเครื่องเล่นเสียงด้วยแววตาใสซื่อ เธอถามคุณยายที่ดูแลร้านว่า คุณยายค่ะ ทำไมคนถึงรักครูทีกันมากขนาดนั้นเหรอ คุณยายยิ้มแล้วลูบหัวเด็กน้อยเบาๆ เพราะเขาไม่เคยสอนให้เรารักเทคโนโลยี แต่เขาสอนให้เรารักคนที่อยู่ข้างหลังเทคโนโลยีนั้นต่างหาก มีนานิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ หนูอยากเป็นครูแบบนั้นบ้าง คุณยายหัวเราะ งั้นก็เริ่มเลยลูกเริ่มจากคำว่าขอบคุณ คำเดียวของครูทีที่เปลี่ยนทั้งโลกมาแล้ว เด็กหญิงยิ้มกว้างแล้วพูดออกมาเบาๆ ขอบคุณค่ะครูที ทันใดนั้น ลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆ เสียงเครื่องเล่นเก่าก็เริ่มหมุนขึ้นเองอีกครั้ง ไม่มีใครแตะมัน ไม่มีใครกดปุ่ม เสียงเพลงฮิคอรี ดังขึ้นอีกครั้งในบรรยากาศอบอุ่น พร้อมกับแสงแดดอ่อนๆที่ส่องทะลุเข้ามาในร้าน มีนาเงยหน้ามองแสงนั้นแล้วกระซิบเบาๆว่า ครูคงยังอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมคะ และที่มุมหนึ่งของกระจก เหมือนจะมีเงาใครบางคนยืนยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับในภาพถ่ายที่แขวนอยู่บนผนัง เสียงเพลงค่อยๆจางลง เหลือเพียงเสียงสายลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้า ราวกับโลกกำลังกล่าวคำเดียวกันกับเขา ขอบคุณครูที เสียงเพลงแห่งความกตัญญูนั้น ยังคงดังอยู่ ไม่ใช่จากเครื่องเล่นเสียง แต่จากหัวใจของผู้คนที่ได้ฟังเรื่องนี้